จังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่อย บอกสั้นๆถ้าไม่กลัวผีตามมา คุณคะอันนี้คาเฟ่หรือบ้านผีสิงคะคุณ
โอ้โฮจริงๆอะ
ค่ะ
ใครจะไปอะครับ
ก็มีคนไปอยู่นะคะหลอนเนี่ยตั้งแต่ทางขึ้นบันไดเอาคุณดูทางขึ้นบันไดไปโอ้ตายตายคืออาบอกพิกัดความหลอนกันนิดนึงก่อนร้านนี้ชื่อว่าร้านหลอนคาเฟ่อยู่หลังสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีตึกเก่าธนาคารธนชาตินะคะร้านนี้ตั้งอยู่ชั้น2ของตัวตึกนะคุณ
เหรอ เฮ้ย อืม
ความรู้สึกของการไปร้านนี้มันไม่ต่างจากคุณไปล่าท้าผีเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเหล่าบรรดาผีถูกมัดรวมมาไว้ที่นี่ที่เดียวแล้ว
โอ้โฮ
ผีจะไม่สามารถไปอยู่ที่อื่นได้แล้ว
มีผีอะไรบ้าง
ผีมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผีตานี
ว้าย
ผีนางรำผีชุดไทยหัวกะโหลกและผีทะเลอย่างคุณชนะก็มี
ว้า ว้า โอ้โฮ โอ้โฮมีผีทะเลด้วย
ใช่ถ้าคุณไปที่นั่นจะมีผีทะเลทันทีเลย
เฮ้ย
แต่ตอนนี้ที่นี่ไม่มีนะคะยังไม่มีผีทะเลนะคะเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาประดับตกแต่งเอาไว้เต็มร้านแล้วก็สร้างบรรยากาศในคาเฟ่ให้เป็นไฟแบบมืดๆสลัวๆแดงๆอ่ะแล้วก็นั่งดื่มไปหลอนไปเผลอๆนั่งกันอยู่เฮ้ยผีหรือคน
อืม เฮ้ย
เฮ้ยตกลงเรามากี่คนอ้าวงงเห็นไหมคือกินกินไปตกใจเฮ้ยใครกินน้ำเราอ๋อโต๊ะข้างๆหยิบผิดอะไรอย่างเงี้ยก็มี
นั่นดิ เออ อ้าวโธ่ ก็นึกว่าเรื่องของผี
แต่คุณค่ะใครที่เบื่อคาเฟ่แบบเดิมๆอยากเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแนวมาสัมผัสคาเฟ่แนวหลอนๆแบบนี้อยากให้แวะไปพิสูจน์จิตกันหน่อยว่าจิตใครจะแข็งจิตใครจะอ่อนไปคาเฟ่นี้เขามีคำเตือนนะคุณ
เนาะ ยังไง
ตอนเข้าอ่ะคุณนับจำนวนคนให้ดีนะ
เออ
เพราะว่าตอนออกจากร้านอ่ะ
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกมาเกินหรือเพื่อนหาย
เออ
ต้องดูนะบางคอมเมนต์เขาว่าอย่างนี้เอาให้ชัวร์นะ
เออ
ห้อยพระไปเป็นพวงเลยไหมล่ะ
นั่นดิ
นะแล้วก็ตั้งเสียงรอสายเป็นสัตว์เพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ค่ะ เขาบอกว่าตั้งเพื่ออะไรรู้ไหมเวลานั่งดื่มอยู่เนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไม่ตกใจเพราะว่าเราได้แผ่เมตตาไปแล้ว
โอ้
เอาจริงๆดิฉันว่านะแผ่เมตตาไม่พอต้องตั้งเสียงโทรศัพท์มือถือเป็นคาถาชินบัญชร
โอ้โฮ
เพราะว่าท่องเองไม่ไหวยาวนะคะแต่ก็เป็นไอเดียการแบบทำร้านเก๋ๆที่เอามาฝากกันมีโอกาสก็ลองไปดูแล้วกันนะจ๊ะ
น่ากลัว เออ เนาะ ถ้า ใจถึงๆก็ไปแล้วกัน
คุณไป
<chuckles> ผมไม่ใจไม่ถึงผมปัด <chuckles> ผมไม่ไป